สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ กลับมาพบกับข่าวที่มีความน่าสนใจ วันนี้ครับ Xiaomi Mi Max 3 จอใหญ่ 6.9 นิ้ว แบตอึดสุดๆ 5,500 มิลลิแอมป์ราคา 8,400 บาท เปิดตัวมาแล้ว เปิดตัวผ่านเว็บไซต์หลักอย่าง mi.com ครับของประเทศจีน พร้อมเปิดราคาโดยเสร็จสรรพจุดเด่นของซีรีส์ Mi Max มากับหน้าจอและแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ราคาสุดคุ้มตามสไตล์ Xiaomi สเปคคร่าวๆครับ หน้าจอ IPS ขนาด 6.9 นิ้ว Full HD ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 636 Octa Core 1.8 GHz RAM 4 GB แล้วก็มี 6 GB ความจุ 64 กับ 128 GB รองรับ micro SD สูงสุด 256 GB กล้องหลัง Dual Camera แบบ Dual Pixel ความละเอียด 12 บวก 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้มา 8 ล้านพิกเซลครับ รองรับ Dual SIM แบบ Triple Slot พอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C แบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ Android 8.1 Oreo โดยมี 2 รุ่น 2 ราคานะครับ นั่นก็คือ Mi Max 3 ROM 64 GB RAM 4 GB 8,400 บาท ส่วนตัว ROM 128 GB RAM 6 GB เนี่ยอยู่ที่ 9,900 บาท เข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดได้ที่ specphone.com ได้เลย สวัสดีครับ